ถ้าต้องการเพียงแค่ได้ดื่มกาแฟแล้วก็อะไรก็ได้ แต่ถ้าต้องการความหอมกรุ่นของกาแฟแท้ๆ รสชาติที่กลมกล่อม และมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ต้องกาแฟ PTN Coffee PTN Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ผลิตจากเมล็ดกาแฟคุณภาพเยี่ยม รสชาติเข้มข้นที่เป็นเอกลักษณ์ และกลิ่นหอมของกาแฟแท้ๆ ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน จึงทำให้ได้ผงกาแฟที่มีคุณภาพที่ดีกว่ากาแฟผงสำเร็จรูปทั่วไป ผ่านกระบวนการกรรมวิธีคั่วบดอย่างมีคุณภาพด้วยมาตรฐาน กลิ่นหอมละมุน รสชาติอร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟอย่างแท้จริง กาแฟ PTN Coffee ได้รับความนิยมดื่มกันเป็นอย่างมาก ด้วยกาแฟที่มีคุณภาพดี วัตถุดิบเกรดพรีเมียม และมีส่วนประกอบที่สำคัญถึง 18 ชนิดด้วยกัน ครีมเทียมจากถั่วเหลือง สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ สารสกัดจากใบแปะก๊วย สารสกัดจากต้นกระบองเพชร สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากถั่วขาว ลูทีน ไฟเบอร์อินูลิน แอลคาร์นิทีน แอลอาร์จินีน แอลกลูตาไทโอน โครเมียมพิโคลิเนต และให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยซูคราโลสและอินทผลัม เป็นสูตรเฉพาะของ PTN Coffee เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย PTN Coffee จึงเป็น Innovative กาแฟ นวัตกรรมใหม่ของกาแฟเพื่อสุขภาพ PTN Coffee ดีต่อสายตา ดีต่อสมอง ดีต่อระบบขับถ่าย ดีต่อความจำ ดีต่อกระดูกและฟัน ผอม เพรียว กระชับ ผิวเนียนใส เปล่งปลั่ง เต่งตึง PTN Coffee กาแฟดีที่คุณต้องลอง